ค่ะวันนี้สัตว์ตัวใหญ่จะมาบุกเมืองของสัตว์ตัวเล็กมาดูกันว่ามีตัวอะไรบ้าง ตัวที่หนึ่งเพนกวิน ตัวที่สองโอลาฟ จะมีหมูหมูตัวเล็ก มีไดโนเสาร์คอยาว
โอ้ยมันบุกแล้วบุกแล้ว
ไดโนเสาร์คอยาวอีกตัวหนึ่ง มันจะบุกทำลายเมืองของสัตว์ตัวเล็กกัน ตุ้ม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 
โอ้ยตัวส้มโดนไปเตะแล้ว
ก็จะมีหมู่บ้านต่อมา
โอ้ยหมู่บ้านนี้ยังปลอดภัยอยู่
จะมีช้างแอฟริกาบุกมา มีวัวนม ปลานิโม
หมู่บ้านที่สองกำลังบุกแล้ว โอ้ย ฝากกดติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย